สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มมีโกสนเข้ามาใหม่ครับผมเป็นต้นโกสนที่หายากน่าเก็บสะสมนะผมไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะผมปาล์มเชื่อว่าไม้บางชื่อไม้บางต้นคุณลูกค้าอาจจะยังไม่ได้ยินชื่อก็มีนะครับผมราคาก็จะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจนถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าไม้สายพันธุ์นี้หายากหาง่ายนะผมแล้วก็มีไม้ไซส์ใหญ่ๆมาด้วยนะผมไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วก็มีมานะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าฉัตรร่มเกล้านะครับผมสวยมากนะครับผมลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะครับผมฉัตรร่มเกล้านะผมต้นนี้อยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมฉัตรร่มเกล้านะผมสวยและหายากมากๆนะผมดูลายดูสีนะครับผมสวยมากนะครับน่าเก็บสะสมนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับฉัตรร่มเกล้านะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท้าวสัตรานุนะผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมเป็นไม้ที่หายากมากๆนะครับผมต้นนี้ท้าวสัตรานุนะผมราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะผมมีเพียงสองกระถางนะครับต้นนี้กระถางที่หนึ่งนะครับผมท้าวสัตรานุนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับหายากมากๆนะครับผม ท้าวสัตรานุต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ท้าวสัตรานุต้นที่สองนะครับผมต้นนี้แตกยอดได้เร็วมากนะครับผมสวยและน่าเก็บสะสมนะครับท้าวสัตรานุกระถางที่สองนะผมราคาก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมท้าวสัตรานุกระถางที่สองนะครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าไหมทองนะครับผมสวยมากนะครับยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับดูลักษณะของใบลักษณะของลายนะครับผมสีสวยมากนะครับน่าเก็บสะสมนะผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้ไหมทองนะครับผมราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับไหมทองนะครับสาม ร้อยห้าสิบ บาทนะครับไหมทองมีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรวิเศษนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมความยาวของใบประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะครับอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมพรวิเศษนะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพรวิเศษนะครับสวยมากนะครับผมมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมสำหรับพรวิเศษนะครับสองร้อยยี่สิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอัศวถามานะครับผมสวยมากหายากมากๆนะครับผมไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมอัศวถามานะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสวยมากนะครับรับประกันความหายากนะครับผมอัศวถามานะครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ
ไม้มีเพียงอย่างละหนึ่งกระถางเนาะหมดแล้วหมดเลย
ใช่ครับผมเพราะว่าหายากมากๆทำจำนวนได้ยากแล้วก็มีจำนวนน้อยมากๆนะครับผม
ใช่จำนวนน้อย
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลำน้ำแม่กลองนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับนี่ครับผมลำน้ำแม่กลองนะครับผมเนี่ยต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับดูสีชัดๆนะครับผมไม้หน้าเก็บสะสมนะครับลำน้ำแม่กลองนะครับผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมนี่ครับสวยมากนะครับผม ลำน้ำแม่กลองนะครับสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าธรรมคุณนะผมธรรมคุณปาล์มได้มาสองกระถางด้วยกันนะผมต้นนี้ธรรมคุณกระถางที่หนึ่งนะครับผมต้นนี้นี่ครับดูสีดูลายนะผมลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะครับผมกระถางที่หนึ่งอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมธรรมคุณต้นที่หนึ่งนะครับสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมดูสีชัดๆนะครับสีสวยมากนะครับ นี่ครับผมธรรมคุณ ต้นที่หนึ่ง สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม นี่ครับต้นต่อไปครับผมต้นนี้ธรรมคุณต้นที่สองนะครับผมต้นนี้อยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมไซส์ใหญ่อลังการเลยนะครับใบใหญ่ลายสวยลายเด่นชัดเจนนะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับธรรมคุณกระถางที่สองนะครับผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมราคาอยู่ที่สาม ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับธรรมคุณกระถางที่สองอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมสามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคชาชาตินะครับผมคชาชาติได้มาสองกระถางเช่นเดียวกันนะครับผมต้นนี้คชาชาติต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ สองร้อยแปดสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผมคชาชาติกระถางที่หนึ่งนะครับสองร้อยแปดสิบ บาทจัดส่งฟรีดูสีชัดๆนะผมสีสวยมากนะครับ ฟอร์มสวยมากต้นใหญ่พร้อมโชว์นะครับผมปกติไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเนี่ยครับแต่วันนี้ปาล์มให้ในราคาสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมคชาชาติต้นที่หนึ่งนะครับ
ตัวนี้ใหญ่มาก
ต่อไปครับผมคชาชาติต้นที่สองนะครับผมต้นนี้โอ้โหพุ่มใหญ่มากนะครับผมนี่ครับสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์สิบห้านิ้วหรือยี่สิบนิ้วได้เลยนะครับผมต้นนี้คชาชาติต้นที่สองนะครับผมใหญ่มากนะครับแต่อยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมคชาชาติต้นที่สองนะครับใหญ่มากใหญ่ๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะผมสำหรับคชาชาตินะผมต้นนี้คือใหญ่ที่สุดสวยที่สุดนะครับผมคชาชาติต้นที่สองนะครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม
ตัวนี้รับประกันไม่มีแน่นอน
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแหลมสมีหลานะครับผมแหลมสมีหลานะครับผมหายากมากๆไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมปาล์มกล้ารับประกันได้เลยว่าหายากนะครับผมคุณลูกค้าที่สะสมต้นโกสนควรจะมีต้นนี้ไว้นะครับผมแหลมสมีหลานะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมอยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับไซส์ใหญ่อลังการเลยพร้อมโชว์พร้อมเฉิดฉายนะครับผม แหลมสมีหลานะครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะผมเนี่ยดูฟอร์มชัดๆนะผมฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยนะครับแหลมสมีหลานะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปิ่นเพชรนะครับผมปิ่นเพชรต้นนี้หายากเช่นเดียวกันนะผมแล้วก็ต้นนี้อยู่ในไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยต้นใหญ่พร้อมโชว์รับประกันความหายากนะครับผมปิ่นเพชรกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับปิ่นเพชรนะครับผมสองร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกกระจิบนะผมปกตินกกระจิบที่เคยได้มาจะได้มาในไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมต้นจะประมาณนี้นะผมแต่รอบนี้ปาล์มได้มาไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเลยนะครับผมต้นใหญ่นะครับความสูงของต้นนี้นะผมประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับผมสำหรับนกกระจิบนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมต้นใหญ่พร้อมโชว์นะครับนกกระจิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนาคราชนะผมมณีนาคราชไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมไซส์ใหญ่กัดสีสวยฟอร์มสวยนะครับผมมณีนาคราชนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมมณีนาคราชนะครับสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้หายากมากๆนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตามตะวันนะครับผมตามตะวันต้นนี้ความสูงประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมและขอบอกเลยว่าตามตะวันเป็นไม้ที่หายากมากๆคุณลูกค้าหลายท่านกำลังตามหาอยู่นะครับผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะผมแล้วก็มีเพียงแค่หนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผมตามตะวันนะครับ รีบได้รีบเลยนะครับผมหายากมากๆนะครับผม ต้นนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมตามตะวันมีเพียงหนึ่งต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสุขฤทัยนะครับผมสวยมากนะครับผมไม้กัดสีแดงสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมสุขฤทัยนะครับผมต้นนี้อยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสุขฤทัยนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลาเงินนะครับผมปลาเงินต้นนี้สวยมากนะครับผมกัดสีเงินเกือบทั้งใบเลยนะครับผมแล้วก็ลวดลายเด่นมากลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะครับ อยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมปลาเงินนะครับมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับผมขุนเหล็กต้นนี้ใบกลมกัดสีชมพูได้สวยมากนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับขุนเหล็กนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมขุนเหล็กนะครับมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนะผมบางกอกต้นนี้นะครับผมใบกลมกัดสีแดงนะผมลวดลายของเขานะครับผมสวยมากเหมือนกับลายกระหนกเลยนะครับผม บางกอกนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมบางกอกนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพลินจิตนะครับผมเพลินจิตต้นนี้นะครับผมกัดลายได้สวยมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเพลินจิตนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมเพลินจิตนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบินหลานะครับผมบินหลาเป็นไม้สายพันธุ์โบราณสายพันธุ์เก่าแก่นะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับผมต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมบินหลานะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามหาชนะชัยนะครับผมสวยและหายากมากๆนะผมต้นนี้อยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมมหาชนะชัยนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมหาชนะชัยนะครับฟอร์มสวยมากนะครับผม มหาชนะชัยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเกตชัยโยนะครับผมลายเด่นชัดเจนกัดลายสวยกัดสีสวยฟอร์มสวยยอดเดินดีนะครับผม เกตชัยโยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับเกตชัยโยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอลุสยานะครับผมต้นนี้สวยมากหายากมากนะครับผมอลุสยานะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมอลุสยามีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสาวงามนาดีนะผมเป็นไม้ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับผมสดสดร้อนๆเลยนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับแล้วก็หายากมากๆนะครับผมสาวงามนาดีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปิ่นเพชรนะครับผมปิ่นเพชรไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมปิ่นเพชรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ